สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เป็นเหรียญรุ่นสองบล็อกสายฝนนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับผมถ้าเหรียญสวยกว่านี้นะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนเลยนะราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาทางไลน์เนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยถ้าเป็นบล็อกสายฝนนะครับผมผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นนะครับผมตรงกลางมุมฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีเส้นนะครับผมเป็นเส้นลวดแนวเฉียงนะครับหลายๆเส้นอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยถ้าเป็นบล็อกสายฝนนะครับผมผมจะดูนะตรงพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับผมแตกนะครับผมนูนโค้งขึ้นมาบนพื้นเหรียญเป็นแนวเฉียงลักษณะแบบนี้นะเป็นเส้นลวดหลายๆเส้นเลยนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกนะครับในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงตัวพอพานนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมจะมีเส้นลวดแตกนะครับผมเฉียงลาดลงมาเล็กน้อยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงตัวพอพานนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับแตกเฉียงลาดลงมาเล็กน้อยนะครับผมเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สองในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นลำคอด้านในนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับผมเป็นแนวเฉียงลาดลงมานะครับสามขีดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงพื้นลำคอด้านในนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับผมสามขีดนะครับคมนูนขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สามนะครับผมในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับจะมีขีดหนาๆนะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงขาช้างนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับแตกเฉียงด้านลงมานะครับผมบนพื้นเหรียญนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงขาช้างบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับแตกแนวเฉียงนะครับนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สี่นะครับผมในการพิจารณาของผมในนิวผมตะแคงให้ดูนะครับถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาตรงกลางนะครับผมด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับแตกเฉียงนะครับผมติดขอบลวดด้านในอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงอักขระนะครับผมมุมฝั่งขวาตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นลวดนะครับแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะครับนูนคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่ห้าในการพิจารณาของผมนะะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะมุมด้านหน้ากันบริเวณรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับลักษณะรูเจาะเนี่ยเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยบล็อกสายฝนเนี่ยจะมีเส้นนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะครับบนพื้นเหรียญนะแล้วพื้นเนี่ยจะเป็นรอยเนินๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมเส้นลวดอักขระเห็นไหมครับก็จะเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวหนังสือเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดหนานะครับยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมล่างนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะถ้าสวยกว่านี้นะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเส้นลวดอักขระเห็นไหมครับก็จะเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณใบหน้าของท่านบริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดลำตัวนะเส้นลวดลำตัวองค์พระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาลักษณะแบบนี้จุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมด้านหน้านะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับโค้งๆนะครับผมเป็นเส้นลวดบางคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับผมโค้งนะครับผมคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณามุมด้านหลังของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมบริเวณตรงตัวคอควายนะครับผมด้านบนเนี่ยจะมีเส้นลวดโค้งๆอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมตรงตัวคอควายเนี่ยบริเวณด้านบนเนี่ยตรงเส้นลวดเนี่ยจะมีเส้นลวดโค้งอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ผมตะแคงให้ดูนะครับมุมนี้น่าจะชัดหน่อยนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองนะในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยด้านใต้เนี่ยจะมีเส้นลวดขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยด้านใต้นะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะเห็นไหมจะมีเส้นลวดบนพื้นเหรียญนะครับขึ้นมานะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับที่สามในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะครับที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาด้านบนบริเวณตรงปลายอักขระตรงเนี้ย จะมีก้อนเนื้อเกินนะครับต่อจากปลายอักขระอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระตรงปลายเนี่ยจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับผมอีกทีหนึ่งนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาด้านบนนะเป็นก้อนหนาๆนะครับนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับผมถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงสระโอนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมร่องน้ำด้านในเนี่ยบริเวณตรงเนี้ยจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณมุมล่างตรงกลางนะครับผมตรงตัวสระโอนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยด้านในเนี่ยร่องน้ำเนี่ยจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นก้อนหนาๆนะครับผมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ห้านะครับผมในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะมุมด้านหลังกันบริเวณนะครับผมรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมอาจจะจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านในเนี่ยจะเป็นรอยเนินๆลักษณะแบบนี้นะขอบด้านนอกเนี่ยจะยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางลักษณะของพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมล่างนะครับฝั่งซ้ายนะเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยด้านหลังเนี่ยจะเป็นเส้นลวดหนานะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมล่างตรงกลางถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบเนี้ยผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าองค์พระบริเวณใบหน้าองค์พระนะครับผมหลวงปู่ทิมเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญรุ่นสองนะครับบล็อกสายฝนเฉียงนะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณลำตัวองค์พระบริเวณตรงเส้นลวดลำตัวองค์พระเนี่ยด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมมุมนะครับตรงกลางนะถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับเฉียงล่างนะครับฝั่งซ้าย ลักษณะการตัดนะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการพิจารณา มีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะหูเหรียญมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมด้านข้างนะครับตัวตัดหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมตัวตัดนะครับผมมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งขวาลักษณะการตัดนะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะแต่บริเวณด้านข้างเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นด้วยนะครับผมลักษณะการตัดนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับเฉียงล่างฝั่งขวาเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมลักษณะต้องจดจำให้แม่นนะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับมุมตรงกลางนะครับผมจดจำให้แม่นนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้การรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ